แข้งดาวเด่น ฝีเท้าจัดจ้าน ผลงานดีจนขึ้นแท่นเป็นตำนาน และนักเตะดาวรุ่งของ 20 ทีม ที่กำลังมุ่งคว้าแชมป์ในศึกเจลีก 2025 มีใครบ้างไปดูกัน เกียวโตซังงะ FC ทีมที่สร้างนักเตะดาวเด่นมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา นักเตะในตำนานอเดซานเดอร์ ที่เล่นในปี 1996 และไดสุเกะมัตสึอิที่เริ่มต้นอาชีพกับสโมสรนี้ ก้าวไปเล่นระดับนานาชาติ และร่วมศึกฟุตบอลโลก พักจีซอง ชาวเกาหลีใต้ ที่เติบโตจากซังงะ ก่อนเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปัจจุบันไทจิฮาระยังคงสานต่อจิตวิญญาณ และความมุ่งมั่นของสโมสร ร่วมด้วยราฟาเอล เอเลียสกองหน้าชาวบราซิล FC โตเกียว ดึงดูดนักเตะชื่อดังทั้งในประเทศและต่างประเทศ นักเตะที่มีชื่อเสียงที่สุดของสโมสร คือผู้กำหนดตัวตนของทีม วากเนอร์ เปเรล่า คาโดโซ แข้งบราซิล กลายเป็นนักเตะที่เป็นสัญลักษณ์ของ FC โตเกียว ในระยะเวลา 12 ปี ตั้งแต่ปี 1992 ถึงปี 2003 เขาถูกยกให้เป็นราชาแห่งโตเกียว จากการลงเล่น 332 นัด ยิงไป 181 ประตู ทาเคฟุสะ คุโบ ฝึกฝีเท้าจากอะคาเดมี่เยาวชนของสโมสร ที่ไปเติบโตในบาร์เซโลนา และเริ่มต้นอาชีพที่นี่ เขาลงเล่นเจลีกครั้งแรกกับ FC โตเกียว U23 ทีม JT ของ FC โตเกียว ด้วยอายุ 15 ปี 5 เดือน นักเตะปัจจุบันที่มีบทบาทสำคัญในสไตล์การเล่นที่มีพลัง ก็คือเทรุฮิโตะ นาคากาวะ เขามีส่วนสำคัญในการโจมตีของ FC โตเกียว ยูโตะ นากาโตโมะ นักเตะที่ลงเล่นมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของญี่ปุ่น ด้วยจำนวน 142 นัด ในตำแหน่งแบ็กซ้ายตลอดฤดูกาล 2024 ไทชิแบรนดอนโนซาวะ แสดงให้เห็นถึงการเติบโต และความน่าเชื่อถือในเกมที่เขาลงเล่น ฤดูกาล 2024 เขามีอัตราการชกบอลในกรอบเขตโทษ ดีที่สุดเป็นอันดับ 2 ในเจลีก โยโกฮาม่า FC นักเตะระดับตำนานของโยโกฮาม่า FC ที่ต้องพูดถึงก็คือคาซูโยชิมิอุระหรือที่หลายคนรู้จักในนามคิงคาซู เขาเป็นหนึ่งในนักเตะญี่ปุ่นที่สร้างชื่อเสียงระดับนานาชาติ โดยเฉพาะหลังจากการไปค้าแข้งในบราซิล และสร้างความโดดเด่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นในช่วงปี 1990 วันที่ 10 มีนาปี 2021 มิอุระลงสนามเป็นตัวสำรองให้โยโกฮาม่า FC พบอุรุวะเรดในวัย 54 ปี 12 วัน ทำให้เขาเป็นผู้เล่นอายุเยอะที่สุดที่ลงเล่นใน J1 ลีกและยังทำลายสถิติเป็นผู้เล่นอายุมากที่สุดที่เคยแข่งขันในลีกสูงสุดระดับประเทศ โคกิโอกาวะ กองหน้าฝีเท้าคม ยิงประตูถล่มทลายให้โยโกฮาม่า FC ทำให้เขาได้โอกาสไปเล่นในลีกสูงสุดของประเทศเนเธอร์แลนด์ โยโกฮาม่า FC มีแนวรับที่แข็งแกร่ง อากิโตะ ฟุกุโมริ ที่ไม่เพียงแค่คุมแนวรับในปี 2024 เขายังทำ 14 แอสซิสต์ช่วยทีมเลื่อนชั้นกลับสู่ J1 กองกลางบราซิลจอมตัดเกม ยูริลาล่า ถูกคาดหวังว่าจะมีส่วนร่วมในการทำประตูในลีกสูงสุด ผลงานของพวกเขาในปี 2025 จะขึ้นอยู่กับฟอร์มของผู้รักษาประตู อากิโนริ อิชิคาวะ โตเกียวเวอร์ดี้ แข้งคนแรกที่เราจะพูดถึงมีส่วนช่วยในการเลื่อนชั้นประวัติศาสตร์สโมสรในปี 2023 หลังอยู่ใน J2 มานานถึง 15 ปีเต็ม อิซึกิโซเมโนะยิงจุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 6 พาทีมคว้าชัยกลับสู่ลีกสูงสุด มีนักเตะมากมายที่ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้เวอร์ดี้ แต่ไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่าคิงคาซู คาซุโยชิมิอุระ ตำนานลูกหนังญี่ปุ่น ที่เริ่มต้นอาชีพนักเตะในบราซิล ก่อนจะกลับมาญี่ปุ่น ร่วมทีมกับโยมิอุริ FC ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของโตเกียวเวอร์ดี้ ซึ่งเขาพาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาลแรกของลีก พร้อมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมคนแรกของเจลีก และเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนแรกที่ถูกบันทึกไว้ในวิดีโอเกมซีรีส์ฟีฟ่า ในปี 2024 ทีมมีขุมกำลังที่อายุน้อยที่สุดทีมหนึ่งใน J1 นักเตะดาวรุ่งคือแกนหลักของทีม ยูไดคิมุระ กองหน้าวัย 23 ปี คือนักเตะที่ทำเกมรุกด้วยทักษะและความมุ่งมั่น ฮิโรโตะ ทานิกุจิ วัย 25 ปี ดาวรุ่งที่เสริมแนวรับของเวอร์ดี้ แข้งผู้มีพรสวรรค์ในการทำประตู ฮิโรโตะ ยามามิ กองหน้าตัวสำคัญและกำลังหลักของทีม ในปี 2025 มีดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ที่พร้อมลงสนามช่วยทีม ยูโตะ สึนาชิมะ และโคกิโมริตะ กองกลางตัวทำเกมที่เล่นเกมรับได้ดีไม่แพ้เกมรุก โยโกฮาม่าเอฟมารินอส นักเตะของทัพกะลาสีโยโกฮาม่าเอฟมารินอสได้สร้างตำนานแห่งทักษะ ความจงรักภักดี และความมุ่งมั่นตลอดประวัติศาสตร์ของทีม รามอน ดิอาช ดาวซัลโวฤดูกาลแรกของเจลีก ยูจิ นากาซาวะ ใช้เวลา 16 ปีในทีม และเคยเป็นกัปตันทีมชาติญี่ปุ่น เขาคือแบบอย่างอันยอดเยี่ยมในเรื่องของวินัย และความจงรักภักดี ชุนสุเกะ นากามูระ เริ่มต้นและใช้เวลาส่วนใหญ่ในอาชีพค้าแข่งกับมารินอส ถือเป็นหนึ่งในตำนานของเจลีก และสถิติการทำประตูจากลูกฟรีคิก ในปี 2025 จับตาดูแอนเดอร์สันโลเปส เขาทำไป 24 ประตูในฤดูกาล 2024 จุนอามาโนะกองกลางจอมเก๋า ผู้เล่นให้มารินอสมาอย่างยาวนาน โคตะวาตานาเบะ นักแย่งบอลที่แข็งแกร่ง และเฉียบคมในแดนหน้า เลียวมิอาอิจิ ผู้เล่นมากประสบการณ์ ช่วยทีมด้วยประตูสำคัญ วิเซลโกเบ อันเดรส อิเนสตา นำพาความสนใจจากทั่วโลกมาสู่สโมสร และพาทีมคว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพครั้งแรกในปี 2019 ลูคัส โพดอสกี้ เข้าร่วมทีมในปี 2017 เสริมความเป็นสากล และยกระดับชื่อเสียงของสโมสร ดาบิด บียา ลงเล่นฤดูกาลสุดท้ายของอาชีพนักฟุตบอล กับวิเซโกเบในปี 2019 และมีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพ ปี 2025 มีนักเตะท้องถิ่นที่น่าจับตามอง อดีตกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่น อดีตผู้เล่นของไมนซ์และนิวคาสเซิล โยชิโนริมูโตะ เจ้าของรางวัล MVP J.LEAgue 2024 จะเป็นผู้นำเกมรุกในปีนี้ ยูยะโอซาโกะ วีรบุรุษจากบุนเดสลีกาที่ยังต้องพึ่งพาให้เขายิงประตูสำคัญอีกฤดูกาล โดยไทเซมิยาชิโร่รุ่นน้องที่อายุน้อยกว่า 10 ปี จะช่วยแบ่งเบาภาระการทำประตู อุราวะเรด ตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีศาจแดงแห่งเอเชีย ยกให้มาซาฮิโร่ฟุกุดะที่ยิงได้ 32 ประตูจาก 50 นัด ในปี 1995 และกลายเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนแรกที่คว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของเจลีก ชินจิโอโนะจอมทัพอัจฉริยะ ผู้อยู่เบื้องหลังชัยชนะของอุรุวะเรดใน AFC แชมเปี้ยนลีก 2007 เอเมอร์สัน ปีกซ้ายจอมถล่มประตู ผู้ทำประตูสำคัญให้กับทีมในช่วงปี 2000 ถึง 2005 และวอชิงตัน กองหน้าจอมพลัง ผู้คว้าตำแหน่งดาวซัลโว และช่วยสร้างจิตวิญญาณแห่งชัยชนะของสโมสร พาทีมคว้าแชมป์ในปี 2006 ตำนานอุระวะยังคงดำเนินต่อไปกับชูซากุนิชิคาวะ ผู้รักษาประตูที่มีความมุ่งมั่น และเป็นกุญแจสำคัญ สู่ความสำเร็จล่าสุดใน AFC เลียวมะวาตานาเบะกองกลางตัวรุกคนปัจจุบัน เป็นนักเตะที่วิ่งระยะทางมากที่สุดใน J1 เมื่อฤดูกาล 2024 เซเรโซโอซาก้า ทีมต้นสังกัดเจริญศักดิ์วงกร ปีกทีมชาติไทย ที่ประเดิมตัวจริงนัดแรกได้อย่างสุดยอด ยิง 1 จ่าย 1 ในศึกลูวานคัพ 2025 เมื่อวันที่ 16 เมษายน แข้งตำนานของสโมสร ซึ่งเป็นนักเตะเยาวชนจากอะคาเดมี่ของเซเรโซ ที่แฟนบอลต่างรู้จักกันดี ทาคุมิ มินามิโนะ อดีตผู้เล่นของลิเวอร์พูล ในปี 2025 อดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แชมป์บุนเดสลีกากับดอร์ทมุนด์และนักเตะระดับตำนาน ชินจิ คากาวะ เขาจะเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกของเซเรโซโอซาก้า อัลบิเล็กนิงาตา สโมสรแห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวของนักเตะที่น่าจดจำ แต่ละคนล้วนเป็นตัวอย่างของความมุ่งมั่นและความหลากหลาย โกโตคุซากาอิ นักเตะที่เติบโตจากอะคาเดมี่ของอัลบิเล็ก ก่อนจะก้าวไปค้าแข้งในบุนเดสลีกากับสตุตการ์ดและฮัมบูร์ก ส่วนตำนานมิสเตอร์อัลบิเล็ก เจ้าของสถิติลงสนามสูงสุดของสโมสร คืออิซาโอะฮอมมะ ฤดูกาลนี้ทีมเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มากความสามารถ เรื่องราวของฟูมิยะฮายากาวะ เป็นแรงบันดาลใจอย่างมาก เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นลูคีเมียในปี 2016 แต่ต่อสู้จนกลับมาลงเล่นในระดับสูงสุดของเจลีกได้อีกครั้ง โยตะโคมิ นักเตะอาชีพของเจลีกในเวลากลางวัน และเป็นพ่อค้าปลาในเวลาว่าง ยูโตะฮิโรโกเมะกำลังสำคัญของอัลบิเล็กนิงาตะนับตั้งแต่ปี 2017 ตลอด 8 ฤดูกาล เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของสโมสร ไคโตะทานิกุจิ กองหน้าที่ไต่ระดับจากเจลีก 3 จนกลายเป็นแข้งอันตรายในเจลีก 1 พร้อมทำ2หลักในตารางดาวซัลโวฤดูกาล 2024 นอกเหนือจากผลงานในสนาม เขายังสร้างสายสัมพันธ์พิเศษกับชุมชน ผ่านการบริหารฟาร์มทานิกุจิ ฮิโรกิ อากิยามะ จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญในฤดูกาล 2025 นาโกย่าแกมปัส ในยุคแรก นาโกย่าแกมปัสทำให้เจลีกเป็นที่รู้จักระดับโลก ด้วยการดึงซูเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติ อย่างแกรี่ ลีนิเกอร์ เข้ามาร่วมทีมในปี 1992 และดากันสโตโควิชแข้งดังที่แฟนๆรู้จักกันในนามพิกซี่และเป็นไอคอนของสโมสรในช่วงปี 1994 ถึงปี 2001 เขาทำให้แฟนบอลตื่นตาตื่นใจไปกับทักษะอันยอดเยี่ยมและคว้ารางวัล MVP ของเจลีกมาครองได้ในปี 1995 ในปี 2008 พิกซี่กลับมาที่นาโกย่าอีกครั้งในฐานะโค้ชและปีต่อมาทีมก็คว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพก่อนคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นได้เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์สโมสรในปี 2010 ทำให้เขากลายเป็นตำนานของสโมสรอย่างแท้จริง นาโอชิ นากามูระตำนานแกมปัสในช่วงปี 2001 ถึงปี 2014 คือตัวอย่างนักเตะที่มีจิตวิญญาณของสโมสรฝังลึกอยู่ในตัว เขายังคงเป็นกำลังสำคัญของสโมสรในฐานะผู้อำนวยการอะคาเดมี่ยังมีนักเตะระดับตำนานอีกหลายคนที่เป็นส่วนหนึ่งของสโมสร เซโกะ นาราซากิยืนเฝ้าเสาประตูให้นาโกย่าแกมปัสอย่างแข็งแกร่งลงสนาม 556 นัดตลอด 19 ปีตั้งแต่ปี 1999 เคซุเกะฮอนดะก็เริ่มต้นอาชีพนักเตะที่แกมปัส มายะโยชิดะกองหลังจอมแกร่งเติบโตจากอะคาเดมี่ของที่นี่และก้าวขึ้นสู่เวทีฟุตบอลระดับนานาชาติ เคซุเกะนากาอิหมายเลข 18 จะเป็นหัวหอกในฤดูกาล 2025 ตั้งแต่ 3 ขวบเขาใช้เวลา 5 ปีในบราซิลพัฒนาทักษะด้วยการเล่นฟุตบอลข้างถนนกับเพื่อนๆ ทั้งหมดนี้คือนักเตะคุณภาพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของ 10 สโมสรที่กำลังฟาดแข้งชิงชัยในลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นส่วนคอบอลชาวไทยสามารถรับชมและสัมผัสวิถีฟุตบอลญี่ปุ่นในศึก J.LEAgue 2025 ได้ฟรีตลอดฤดูกาลทาง ยูทูบ SiamSport